ผู้ครอบครองพลังไททันทั้งหมดปัจจุบันนี้มีใครกันบ้างอัปเดตล่าสุดเลยของปี 2021 สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูน Attack on Titan ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตสำหรับผู้ที่ครอบครองพลังไททันล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับว่าใครนะครับเป็นผู้ที่ครอบครองในตอนนี้โดยเรานะครับจะอ้างอิงจากตอนล่าสุดของมังงะ Attack on Titan ตอนที่ 135 นะครับหากใครไม่อยากจะโดนสปอยเลยก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเลยนะสำหรับผู้ที่ครอบครองพลังไททันอยู่ในตอนนี้ซึ่งเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับก็สามารถรับชมผมได้ 2 ช่องทางเลยและเพื่อไม่เสียเวลาเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยเริ่มต้นที่พลังไททันตัวแรกนะครับพลังไททันเพศหญิงโดยผู้ครอบครองในตอนนี้นะครับก็เป็นเจ๊คนเก่าคนเดิมนะครับอย่างทางด้านแอนนี่เลออนฮาร์ดหญิงสาวที่มีทักษะการต่อสู้มวยไทยผู้ทรงเสน่ห์นะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นเบลทูธเอยนะครับหรือว่าอามินนะครับก็หลงรักในความทรงเสน่ห์ของเธอโดยพลังไททันเพศหญิงนั้นนะครับก็เพิ่งมีการเปิดเผยแล้วครับว่าเป็นพลังไททันนะครับที่สุดแสนขี้โกงเลยนะเพราะสามารถก๊อปปี้พลังไททันของคนอื่นมาได้นะครับโดยการที่ว่ากินเนื้อเยื่อนะครับของไททันตนอื่นมานะครับเพื่อทำการก๊อปปี้พลังของตนเองซึ่งแน่นอนแหละครับว่าถึงแม้ว่าพลังก๊อปปี้นั้นอาจจะไม่ได้ดีเท่าต้นฉบับสักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็เป็นอะไรที่มันหลากหลายมากๆเลยในการใช้งานนะครับจึงทำให้พลังไททันของแอนนี่นั้นก็เป็นอีกหนึ่งพลังไททันนะครับที่มีความหลากหลายและความน่ากลัวซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับแอนนี่ก็ยังเป็นผู้ครอบครองอยู่มาต่อที่พลังไททันที่2นะครับสำหรับพลังไททันกรามต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าไททันกรามเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นคนหื่นกามนะครับหรือว่าเป็นไอ้พวกบ้ากามแต่มันเป็นพลังนะครับที่มีกรามที่มันบดขยี้นะครับที่สุดแสนจะแข็งแกร่งเลยจนสามารถนะครับทำลายผนึกอัมพันธ์ได้นะครับซึ่งก็จะเชื่อว่าก็จะมีคำถามอีกใช่ไหมล่ะครับว่าแล้วผนึกอัมพันธ์เนี่ยมันแข็งแกร่งเพียงใดมันแกร่งถึงขนาดที่ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เอ่ยนะครับหรือไททันตนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ไททันกรามนะครับไม่สามารถที่จะทำลายได้โดยผู้ที่ครอบครองพลังไททันกรามอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือเจ้าหนูฟาลโก้นะครับหากใครจำไม่ได้นะครับก็คือใครก็คือเจ้าหนูนะครับที่ทำการส่งจดหมายนะครับที่เอเลนเนี่ยไหว้วานให้ส่งจดหมายให้หน่อยแล้วก็เจ้าหนูคนนี้นะครับก็พาเอเลนนั้นไปพบกับไรเนอร์ด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เป็นผู้ท้าชิงนะครับในการครอบครองพลังไททันเกราะนะครับแต่ว่าไปไปมาๆแล้วก็ได้พลังไททันนี้มาแทนที่นะครับแล้วก็มาต่อที่พลังไททันที่ 3 พลังไททันเกราะโดยสำหรับผู้ครอบครองในตอนนี้นะครับก็เป็นไรเนอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือกระสอบทรายโดยพี่แกนั้นนะครับก็ทำหน้าที่ในการเป็นเกราะนะครับที่มันดีซะเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็นกระสอบทรายของเรื่องเลยก็ว่าได้เพราะว่าไม่ว่าจะโดนส้นเท้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพี่แกนั้นก็จะเป็นคนที่รับก่อนเสมอซึ่งพลังไททันเกราะก็อย่างที่ทุกคนนั้นทราบกันดีเลยแหละครับว่าเขาสามารถทำให้ร่างกายของเขานะครับแข็งได้เพื่อใช้ในการโจมตีแล้วก็ตั้งรับในการต่อสู้นะครับซึ่งไรเนอร์นั้นก็เป็นผู้ครอบครองพลังนี้มาอย่างยาวนานโดยเขานะครับหลังจากที่กลับมาจากเกาะสวรรค์นะครับเขาก็ยังทำภารกิจเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้พลังไททันเกราะก็ยังอยู่กับเขาอยู่ แล้วก็มาต่อที่พลังไททันที่ 4 พลังไททันมหึมานะครับอีกหนึ่งพลังไททันที่มีการทำลายล้างขั้นสูงเลยในเรื่องก็ว่าได้นะครับด้วยการที่เขานั้นตัวใหญ่มากๆเลยและสามารถแผ่ความร้อนออกมานะครับได้รอบตัวซึ่งถ้าหากเขานะครับแผ่ความร้อนแบบจริงจังสุดๆเลยนะครับไม่มีใครสามารถเข้าใกล้เขาได้แน่นอนด้วยความร้อนของเขานะครับและพลังการทำลายล้างของเขาสามารถนะครับคว่ำเมืองทั้งเมืองได้เลยครับจากการที่ตัวของเขานั้นมันร้อนมากๆเลยนะครับจึงทำให้นะครับเมืองเมื่อเวลาถูกร่างกายของเขาไปปั๊บมันก็จะแบบว่าไฟไหม้นะครับหรือว่าล่มสลายไปเลยทั้งเมืองนะครับแต่ว่าพลังไททันนี้ก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับก็คือตัวมันจะเชื่องช้านะครับและหากโดนพวกไททันนะครับในการรุมเข้ามาโจมตีนะครับบางทีก็สามารถเสียท่าได้โดยผู้ครอบครองก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นทางด้านของเบลทูธนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับอามินก็เป็นผู้ครอบครองแทนแล้วจากการที่เขานะครับได้รับการช่วยเหลือนะครับให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับแทนที่ของผู้การเออร์วินและก็ทำการกินนะครับพลังไททันนี้ไปนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เขานะครับก็มีตำแหน่งใหญ่โตแล้วแหละไม่อยากจะ spoil เยอะนะเป็นนั้นว่านะครับอามินนั้นก็เป็นผู้ครอบครองพลังไททันมหึมาปัจจุบันนี้แล้วก็มาต่อที่พลังไททันที่ 5 กันต่อเลยสำหรับพลังไททันเกวียนนะครับซึ่งพลังไททันนี้หลายต่อหลายคนนะครับก็มักจะมองข้ามเธอไปเยอะเลยนะเป็นเพราะว่าพลังไททันนี้ไม่ได้มีจุดเด่นทางด้านการต่อสู้แต่จุดเด่นนะครับก็คือการแนบเนียนในการเข้าไปนะครับหรือว่าการขนของขนสัมภาระหรือว่าพลังไททันนี้นะครับจะเป็นพลังไททันที่กินพลังชีวิตแบบน้อยสุดๆเลยจึงทำให้ผู้ที่ครอบครองพลังไททันนี้นะครับก็จะสามารถอยู่ในร่างไททันนี้ได้ยาวนานที่สุดเป็นเพราะว่านะครับการที่ว่ากินพลังชีวิตนั้นมันน้อยเสียเหลือเกินซึ่งเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าผู้ที่ครอบครองพลังไททันในตอนนี้อย่างทางด้านพีคฟิงเกอร์นั้นนะครับก็มักจะเคยชินนะครับกับการที่เป็นไททันมากกว่าเป็นคนปกติอีกนะครับจากการที่เธอนั้นชอบที่จะเลื้อยที่จะคลานเข้าไปนะครับด้วยความที่ว่าอยู่กับพลังไททันนี้มันยาวนานซะเหลือเกินแล้วก็มาต่อที่พลังไททันที่6นะครับสำหรับพลังไททันสัตว์ป่าอีกหนึ่งพลังไททันที่แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีการเปิดเผยเลยครับว่าพลังไททันนี้นะครับหากผู้ที่ครอบครองจินตนาการว่าตัวเองนั้นอยากจะเป็นไททันอะไรก็สามารถเป็นได้เลยนะครับสมมุติจินตนาการว่าอยากจะเป็นสัตว์เป็นพวกปีกมีนกก็จะสามารถเป็นนกได้หรือจินตนาการว่าตัวเองนั้นเป็นหนูนะครับก็สามารถเป็นหนูได้ซึ่งผู้ครอบครองในปัจจุบันนี้นะครับอย่างทางด้านซีกเยเกอร์เขาจินตนาการว่าตัวเองนั้นอยากจะเป็นลิงนะครับก็เลยกลายเป็นลิงซึ่งถือได้ว่าซีกเยเกอร์นั้นนะครับเป็นผู้ที่ครอบครองพลังไททันนี้แบบโหดสุดๆเลยนะจากที่ทำให้พลังไททันนี้ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าทรงพลังสุดๆจากการที่เขานั้นเป็นคนที่ฉลาดมีสายเลือดของราชาอยู่อีกทั้งเขานั้นนะครับยังมีพลังนะครับการปาลูกเบสบอลนะครับที่ทรงพลังมากๆเลยจึงทำให้นะครับเขาก็สามารถพลิกแพลงการต่อสู้ได้เสมออีกทั้งเขานั้นเป็นคนที่ถือได้ว่าฉลาดนะครับแล้วก็แกมโกงด้วยจึงทำให้ใครนั้นนะครับจะมาล้มเขาง่ายๆก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเขาก็ยังเป็นผู้ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่าอยู่นะครับไม่มีใครสามารถมาแย่งชิงเขาไปได้แล้วก็มาต่อที่พลังไททันที่7นะครับสำหรับพลังไททันบรรพบุรุษโดยผู้ที่ครอบครองพลังในตอนนี้นะครับก็คือเป็นทางด้านของเอเลนพีเสเดิร์ดเยเกอร์ของเรานั่นเองอีกหนึ่งพลังไททันที่นับได้ว่าโหดที่สุดแล้วนะครับในเรื่องนี้เลยนะครับด้วยความสามารถที่หลากหลาย สามารถเรียกนะครับไททันตนอื่นในการมาช่วยโจมตีได้ และอย่างล่าสุดนี้นะครับมีการเรียกนะครับเหล่าผู้ใช้พลังไททันก่อนหน้านี้มาช่วยในการต่อสู้ได้อีก เรียกได้ว่านะครับพลังไททันในนี้มันโคตรจะครบเครื่องต้มยำมากๆเลยนะครับที่ใช้ในการโจมตีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผู้ครอบครองก็เป็นของเอเลนมาต่อที่พลังไททันที่8นะครับสำหรับพลังไททันจู่โจม อีกหนึ่งผู้ครอบครองนะครับที่เป็นคนเดียวกันอีกแล้วอย่างพี่เอเลนพีเสเดิร์ดของเรานั่นเอง โดยพลังไททันจู่โจมก่อนหน้านี้หลายคนนะครับก็คิดว่าไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ปัจจุบันนี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยเลยครับว่าผู้ที่ครอบครองพลังไททันนี้สามารถส่งความทรงจำปัจจุบันนี้นะครับโดยการให้คนในอดีตนั้นสามารถไปดูได้ เพื่อทำการแก้ไขอดีตนะครับซึ่งจะเป็นพลังไททันที่มันขี้โกงมากๆเลย หากวางแผนได้ดีแล้วก็นะครับจะทำให้คนคนนั้นจะมีความสามารถที่มันสูงสุดๆ เพราะหากวางแผนดีๆแล้วก็นะครับก็สามารถครอบครองพลังไททันอื่นได้เลยนะครับหรือว่าจะสามารถนะครับเผด็จศึกหรือทำสิ่งต่างๆนะครับตามที่ตัวเองต้องการได้หมดเลย และนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเอเลนนั้นสามารถวางแผนนะครับในการครอบครองพลังไททันอื่นๆได้นะครับเนื่องจากว่าเขาทำการวางแผนนะครับในการแก้ไขอดีตเป็นอย่างดี แล้วก็มาต่อที่พลังไททันสุดท้ายนะครับพลังไททันที่ 9สำหรับพลังไททันค้อนสงคราม ซึ่งพลังไททันนี้นะครับก่อนหน้านี้เป็นพลังไททันนะครับที่ครอบครองนะครับของตระกูลไทเบอร์มาอย่างยาวนาน แต่ปัจจุบันนี้นะครับทางด้านเอเลนเยเกอร์ก็สามารถครอบครองพลังนี้ได้แล้วนะครับจากการที่เขาบุกไปนะครับที่เลเบริโอและใช้ความสามารถในการโจมตีของเขานะครับสามารถชนะไททันค้อนสงครามไปได้ และใช้นะครับพลังการบดขยี้นะครับของไททันกรามในการทำผนึกอำพันนะครับที่ทำการครอบตัวนะครับของผู้ที่ครอบครองพลังไททันค้อนสงครามอยู่นะครับและในท้ายที่สุดแล้วก็สามารถนะครับครอบครองพลังไททันนี้มาได้ โดยพลังไททันค้อนสงครามนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งพลังไททันสุดโหดในเรื่องเลย เป็นเพราะว่าสามารถสร้างอาวุธมาได้นะครับเป็นแบบว่าอาวุธหลากหลายมากเลย และอาวุธของเขานะครับก็เป็นพลังโจมตีที่มันรุนแรงและก็มหาศาลด้วย ซึ่งก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าปัจจุบันนี้เอเลนนะครับก็ทำการครอบครองพลังไททันนี้มา แต่เขานั้นก็แทบไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับแต่เชื่อเลยแหละครับว่ากับการที่เอเลนนั้นนะครับได้รับพลังนี้มานะครับคงจะมีส่วนสำคัญในอนาคตแน่นอนถึงแม้มันจะเหลือเพียงแค่ 3 ตอนก็ตามทีเถอะ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นผู้ครอบครองพลังไททันทั้ง 9 ปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเชื่อได้เลยแหละครับว่าแต่ละคนนั้นนะครับก็มีการผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับบางคนก็ชอบตัวนี้หรือไม่ชอบตัวนี้นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือได้ว่านะครับเป็นสีสันและกันในเรื่องนี้ และหากใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลต่างๆ หรือจะเป็นคลิปจัดอันดับก็ได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาอยากจะรับชมอะไรนะครับก็จะทำให้ทุกคนได้ชมแน่นอนกับเรื่องราวของการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan และสำหรับใครนั้นนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ อันนี้ก็สำคัญนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอีกหนึ่งกำลังใจดีๆสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ